โกคูและฟรีเซอร์ต่อสู้กันต่อไปบนดาวนาเมกโดยฟรีเซอร์ประกาศว่าเหลือเวลาอีกเพียงสองนาทีก่อนเกิดการระเบิดพยายามเยาะเย้ยโกคูที่ตัวสั่นด้วยความกลัวจากเหตุการณ์นี้แต่โกคูตอบกลับว่าฟรีเซอร์นั่นแหละที่ควรกลัวเนื่องจากความเกลียดชังที่สนุกสนานของเขากำลังจะจบลงภายใต้ตำนานซุปเปอร์ไซย่าที่ทรราชกลัวอยู่เสมอท่านเจ้าพิภพอธิบายให้หยำฉาเทนจินฮังและชาวศึกฟังว่าฟรีเซอร์สร้างความเสียหายให้กับดาวนาเมกในความพยายามครั้งสุดท้ายที่จะฆ่าโกคูบนโลกผู้เฒ่าสูงสุดอธิบายให้ทุกคนฟังว่าพวกเราทุกคนปรารถนาที่จะมายังโลกเพื่อหนีจากการระเบิดของดาวนาเมกแต่โกคูเลือกที่จะอยู่บนดาวนาเมกเพื่อให้แน่ใจว่าฟรีเซอร์จะพ่ายแพ้ พิกโกโลตกใจและเสียใจกับข่าวนี้แต่ประทับใจในความกล้าหาญของโกคูเขาเริ่มไตร่ตรองถึงประวัติศาสตร์ในอดีตของเราทั้งคู่เริ่มตั้งแต่ตอนที่โกคูเอาชนะจอมราชาปีศาจพิกโกโลทำให้ต้องออกไข่และฟักออกมาการต่อสู้ครั้งสำคัญในศึกชิงเจ้ายุทธภพแม้พิกโกโลจะได้เปรียบแต่โกคูก็ยังคงเอาชนะได้ทำให้พิกโกโลเชื่อว่าโกคูแตกต่างจากคนอื่นๆพิกโกโลจำการต่อสู้ระหว่างเรากับราดิสได้ซึ่งในที่สุดพิกโกโลก็ทำตามความฝันที่จะฆ่าโกคูพร้อมกับราดิสได้สำเร็จแต่รู้สึกไม่พึงพอใจคิดว่าต้องขอบคุณการตายทรงเกียรติของโกคูนอกจากนี้พลังของโกคูที่ตอนนี้เหนือกว่าของพิกโกโลเอามากๆบลูมาเมื่อได้ยินเสียงสะท้อนของพิกโกโลยอมรับอย่างเศร้าสร้อยว่านั่นก็เหมือนกับโกคูที่พวกเรารู้จักโกฮังร้องเรียกหาพ่อสั้นๆด้วยความเจ็บปวดกับความเป็นความตายของโกคู เบจิต้าขัดจังหวะโกคูยังคงอยู่บนดาวนาเมกเพื่อสนองความปรารถนาในการต่อสู้บรูมารู้สึกหงุดหงิดเช่นกันที่เบจิต้าต้องฟื้นคืนชีพและย้ายมาอยู่ที่โลกด้วยคร่ำครวญว่าเชนลอนและโปนิก้าควรทิ้งไอ้งี่เง่าสกปรกเหมือนเบจิต้าเอาไว้ทำให้เบจิต้าตำหนิคำพูดของเธอแม้ว่าเบจิต้าจะไม่พอใจที่โกคูจะตายแต่เขาซ่อนมันไว้โดยดูมีความสุขที่โกคูจะถูกฆ่าและถูกกำจัดออกจากชีวิตของเขาตลอดไปและยังบอกเป็นในว่าเขาตั้งใจที่จะใช้การต่อสู้ของฟรีเซอร์และโกคูไปสู่ความตายและความสามารถของเขาเองในการที่จะแข็งแกร่งขึ้นผ่านทางการฟื้นคืนชีพก่อนหน้านี้เพื่อเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลมันสร้างความรังเกียจให้โกฮังและพิกโกโลมากเบจิต้าเสนอที่จะพาโกฮังไปด้วยเพื่อครอบครองจักรวาลในฐานะชาวไซย่าสองคนสุดท้ายที่รอดชีวิต แต่เมื่อโกฮังปฏิเสธอย่างแน่วแน่เบจิต้าก็เริ่มพยายามยั่วยุโกฮังให้ต่อสู้กับเขาด้วยการดูถูกโกคูและขู่ว่าจะปกครองทุกคนที่อยู่ภายใต้อำนาจของเขารวบรวมดราก้อนบอลของโลกเพื่อขอพรความเป็นอมตะ แต่พิกโกโลตัดบทสั้นๆดราก้อนบอลตอนนี้กลายเป็นหินต้องรอไปอีกปีหนึ่งทำให้เบจิต้าระคายเคืองการต่อสู้ของโกคูและฟรีเซอร์บานปลายไปจนถึงช่วงสุดท้ายในระหว่างการต่อสู้ฟรีเซอร์ปล่อยเดดบอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อพยายามทำลายโกคูแต่โกคูหันเหเดดบอลไปสู่อวกาศฟรีเซอร์กรีดร้องด้วยความโกรธว่าเหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นจนกว่าดาวนาเมกจะระเบิดและมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่แล้วตอนนี้ก็จบลงกบกีนิวก็ถูกวาร์ปมายังโลกด้วยนะ